ดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมมาที่วัดเจริญสุขารามบางไผ่เตี้ย แล้วก็ เข้าไปกราบหลวงพ่อแล้วคนเยอะมากวันนี้หลวงพ่อสายสุธรรมโมนะครับท่านก็มีเมตตาบอกว่าวันนี้ญาติโยมประมาณ100 กว่าท่านด้วยกันที่มาเข้าพิธีแปรธาตุเสริมดวง100 กว่าท่านด้วยกันมาเข้าพิธีแปรธาตุเสริมดวง พิธีเขาเริ่มไปแล้วผมก็ถ่ายบันทึกภาพ อลังการแล้วก็ประทับใจแล้วก็เรียกว่าเข้มขลังว่างั้นเถอะพิธีเริ่มต้นไปแล้ว ก็โอ้โหมองเข้าไปนะครับเห็นไฟ ลุกมาเลยนะครับ อุณหภูมิพี่ช่างบอกว่าพี่ธีระบอกว่า อุณหภูมิต้องได้นะครับต้องเลี้ยงให้ หุ่นขี้ผึ้งเนี่ยอยู่ในรูปทรงที่เหมาะสมและสวยงาม สำหรับที่จะเตรียมพร้อมที่จะหล่อวันวิสาขบูชานี้นะครับ มีขั้นตอนเหมือนกันเนาะแล้วก็ มีรายละเอียด แล้วก็ต้องใจเย็น ต้องใจเย็นนะ
ใช้เวลาอยู่
ใช้เวลา เป็นบุญของพุทธศาสนิกชนนะคนไทยนะ
ครับผม ครับ
ประเทศอื่นมีไหม
ไม่มีหรอกครับมีแต่
นะ
ศาสนาพุทธนี่แหละประเทศไทยประเทศไทยอย่างเดียว
ใช่ไหม ประเทศอื่นเขามีหล่อไหมฮะเขามีหล่ออะไรไหม
ไม่มี
แล้วแบบนี้มีไหมไม่มีเนาะ
ไม่มีไม่มี
แต่ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันเนาะถ้าใครเคยเห็นก็แชร์เข้ามาที่ Big Ass ได้นะครับผมก็ไม่เห็นเหมือนกัน <laughs> นะก็ มาถึงก่อนได้รับบรรยากาศดีๆแบบนี้ก่อนก็ชื่นใจ นะครับขออนุโมทนาแล้วก็ดีใจกับทุกท่านที่ได้ สร้างบุญใหญ่ในครั้งนี้ เดี๋ยวหลวงพ่อเสร็จสำเร็จเรียบร้อยแล้วปิดทองสวยงดงามเหมือนองค์หลวงพ่อเหมือนหลวงพ่อองค์ใหญ่ที่ทรงเครื่องนะครับหลวงพ่อทศพลมงคลเจริญสุขหลวงพ่อทศพลมงคลเจริญสุขทราบว่าปิดทองเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็เมื่อไหร่จะได้ดูครับ
ก็ ตรงศาลาจะเสร็จศาลาเสร็จก็เปิดออก
อ๋อต้องรอหน่อยนะครับศาลาหอฉันเสร็จเมื่อไหร่ก็ได้เปิดให้เห็นองค์นั้นเลยและองค์นี้ก็คงจะเหมือนกันเนี่ยพี่
ครับผมก็เข้าไป
ปิดทองแล้วก็ห่อไว้
ครับผมแล้วก็พอได้หอฉันก็
นะ คุ้มไหม
ครับหอฉันมาก็เปิดเลย
แล้วต้องสร้างศาลาอะไรท่านไหมครับที่มณฑปอะไรไหมครับมีเนาะ
มีครับผมเพราะว่าทางช่างเขาทำไว้แล้ว
อ๋อครับ
ทางช่างเขาทำไว้เตรียมไว้โบสถ์หมดแล้ว
โอ้อันนี้สาระเลยนะครับ แปลกนะครับอยู่ใกล้ๆแต่ไม่ค่อยร้อนนะ อุ่นๆเนาะ ว่ามีหลวงพ่อนะหลวงพ่อพุทธเชียงแสน
หน้าหนาวดี ทำหน้าหนาวดีที่สุด
อ๋อทำหน้าหนาวนะครับพี่ช่วงนี้งานเยอะครับ
เราจะ เยอะครับผมมันมีไปเรื่อยๆต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆ
เนาะ
นะครับตั้งแต่รุ่นเนี้ย9 9 99 108เนี้ยนิ้วก็
ก็เดี๋ยววิสาขาบูชามาคุยกับพี่ธีระอีกทีหลวงพ่อคงรอผมแล้ว